สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะนะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหวยรายวันนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางนะคะ ไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะนะสลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าเลขมงคลจะเป็นเลขอะไร ขอสับไพ่ก่อนนะคะโอเคนะคะ เรามาดูกัน ได้มาแล้วนะคะ เจ็ดนะคะทุกคน หก ศูนย์นะคะ เจ็ดหกศูนย์นะคะ เจ็ดหกศูนย์นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ